อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนธรรมดาในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนยังยืนอยู่ได้ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง และไม่ใช่อำนาจ แต่มันคือหลักในการยืน ที่มั่นคงของจิตใจในโลกที่สั่นไหวทุกวัน เหมือนคนที่มีรองเท้าดี เวลาเดินในดินโคลนก็ยังพอไปต่อได้โดยไม่ลื่นล้ม ต่างจากคนที่เดินเท้าเปล่า แม้แค่หินก้อนเดียวก็อาจทำให้สะดุด ฆราวาสธรรม4ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ฟังเผินๆเหมือนธรรมะพื้นๆสำหรับคนบ้านๆ แต่ถ้ามองให้ลึก มันคือเครื่องมือเอาตัวรอดของมนุษย์ที่ยังต้องอยู่ในโลก ยุคไหนก็ต้องใช้ ยิ่งยุคนี้ที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วขึ้นกว่าจิตจะตั้งหลักทัน ฆราวาสธรรมกลับยิ่งเป็นเหมือนเข็มทิศที่ใช้ได้จริงกว่า GPS เพราะมันนำทางใจไม่ใช่แค่ทางเดิน ลองหลับตานึกภาพคนคนหนึ่ง ที่ถูกชีวิตรุมกระหน่ำจากทุกทิศ ทั้งงานที่กดดัน ความสัมพันธ์ที่บาดลึก และความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า เขาไม่มีพ่อแม่ที่ปรึกษาได้ ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีโอกาสที่ชัดเจน แต่เขามีบางอย่างที่คนอื่นอาจไม่มี เขามีใจที่ไม่ล้ม เขามีทิศทางในหัวที่ไม่หลง และเขามีแรงขับเคลื่อนที่ไม่หมดง่ายๆ สิ่งนั้นไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้ แต่คือการรู้จักและใช้ฆราวาสธรรมอย่างเข้าใจ ฆราวาสธรรมข้อแรกคือ สัจจะ คำพูดที่รักษาได้ คือคำสัญญาที่เปลี่ยนชีวิตได้ ทั้งของเราและของคนอื่น ในโลกที่คำพูดเปลี่ยนทุกวินาที และความซื่อสัตย์กลายเป็นของหายาก คำว่าสัจจะยังมีความหมายอยู่ไหม เคยไหมที่เราพูดว่าจะทำอะไรสักอย่าง แล้วสุดท้ายก็ผัดวันประกันพรุ่ง พอไม่ได้ทำตาม ใจเราก็เริ่มเฉยๆกับคำพูดตัวเอง แล้ววันหนึ่งเราก็ไม่รู้ตัวว่าได้กลายเป็นคนที่ไม่ศรัทธาในตัวเองไปแล้ว สัจจะไม่ได้หมายถึงคำพูดที่สวยงาม หรือคำมั่นสัญญาที่ดูยิ่งใหญ่ แต่มันคือการทำให้ได้ตามที่พูด ต่อให้ไม่มีใครเห็น ต่อให้ไม่มีใครจำ แต่เราเองจะจำได้เสมอว่าเราเคยสัญญาอะไรไว้กับตัวเอง สัจจะจึงไม่ใช่ของเล่น แต่คือกระดูกสันหลังของศรัทธา เพราะคนที่มีสัจจะกับคำพูดของตัวเอง แม้เพียงเรื่องเล็กน้อย อย่างการตื่นให้ตรงเวลา หรือทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ แม้ไม่มีใครคอยจับตา เขาจะมีพลังบางอย่างในใจที่ต่างจากคนอื่น นั่นคือความเชื่อมั่นในตัวเองจากภายในจริงๆ ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงเน้นเรื่องสัจจะมาก ผู้ที่ตั้งใจถือศีล ท่านจะตั้งสัจจะก่อนทุกครั้ง เพราะการรักษาศีลไม่ใช่แค่การห้าม แต่คือการรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับใจตัวเอง ลองจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ในป่า ที่ยืนตระหง่านมาหลายร้อยปี มันไม่จำเป็นต้องพูด แต่มันก็ซื่อสัตย์กับสิ่งที่มันเป็น ให้ร่มเงา ให้ผล ให้ที่พักพิง โดยไม่ล้ม ไม่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล คนที่มีสัจจะก็เป็นแบบนั้น คือไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่ใครอยู่ใกล้ก็เชื่อถือได้ แค่ได้ยินชื่อก็ไว้ใจได้ และที่สำคัญที่สุดคือ ใจของเขาจะมั่นคง ไม่แกว่ง ไม่หวั่น เพราะเขารู้ว่าเขาคือคนที่รักษาคำพูดของตัวเองได้ สัจจะไม่ใช่คุณสมบัติของนักบวชเท่านั้น แต่มันคือคุณภาพของมนุษย์ที่กล้ารับผิดชอบชีวิต ยิ่งในยุคที่ทุกอย่างเร็ว คนเปลี่ยนใจง่าย คำพูดกลายเป็นเพียงลม สัจจะคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งแตกต่าง มันคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคง คือสิ่งที่ทำให้เราเติบโต คือสิ่งที่ทำให้คำว่าเป้าหมายไม่กลายเป็นแค่ความฝัน คนไม่มีสัจจะก็เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ ล่องลอยตามกระแสน้ำ อยากไปไหนก็ไปไม่ถึง เพราะใจมันเบี้ยวไปก่อนแล้ว แต่คนที่มีสัจจะถึงลมจะแรง คลื่นจะสูง ก็ยังพาเรือไปถึงฝั่ง เพราะเขามีแกนในใจที่มั่นคง บางคนสงสัยว่าแค่พูดแล้วทำตาม มันจะเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดนั้นเลยหรือ ลองนึกถึงนักกีฬาที่ซ้อมวันละ1 ชั่วโมง เพราะสัญญากับตัวเอง ลองนึกถึงพ่อแม่ที่ตั้งใจดูแลลูก เพราะสัญญากับคนรักที่จากไป ลองนึกถึงคนธรรมดาธรรมดาที่พูดว่าจะเปลี่ยนชีวิตแล้วทำได้จริง ทุกอย่างเริ่มจากสัจจะที่รักษาไว้ในใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการไม่โกหก แต่มันคือการไม่ทรยศต่อตัวเอง ทุกครั้งที่เราพูดอะไรแล้วไม่ทำ เราได้หักหลังตัวเองเบาๆ แต่ทุกครั้งที่เราทำตามที่พูดแม้เล็กน้อย เราได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอีกนิด วันหนึ่งมันจะสะสมจนกลายเป็นพลังมหาศาลที่ทำให้เราเดินไปได้ไกลกว่าใคร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สัจจะเป็นพื้นฐานของธรรมะทุกข้อ เพราะถ้าเราไม่มีสัจจะ เราก็ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา ไม่มีอะไรทั้งนั้น มันคือรากแก้วที่ต่อยอดคุณธรรมอื่นได้ทั้งปวง สัจจะจึงไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการรับผิดชอบชีวิตด้วยใจที่มั่นคง มันคือการเลือกจะไม่แก้ตัว ไม่ผัดผ่อน ไม่โยนความผิดให้ใคร แต่ยอมรับว่านี่คือตัวฉัน และฉันจะทำในสิ่งที่ฉันพูดไว้ให้ได้ คนมีสัจจะจะไม่ต้องใช้คำว่าเดี๋ยวบ่อยนัก เพราะคำว่าตอนนี้คือสนามฝึกใจที่เขาเผชิญหน้าอยู่ทุกวัน และเมื่อเราเริ่มมีสัจจะกับตัวเอง วันหนึ่งเราจะเป็นคนที่คนอื่นไว้วางใจ เพราะเขารู้ว่าคำพูดของเรามีค่า ไม่ใช่เพราะเสียงมันดัง แต่เพราะมันเป็นเสียงของใจที่ไม่เคยหักหลังตัวเอง ฆราวาสธรรมข้อที่2คือ ธรรมะ ความข่มใจที่คนยุคนี้มองข้าม แต่คือเกราะกันใจไม่ให้พัง เคยสังเกตไหมว่า คนที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะแพ้อารมณ์ตัวเองมากแค่ไหน มีเรื่องราวของนักธุรกิจคนหนึ่ง เขาเริ่มต้นจากศูนย์ เติบโตไวมากในวัยหนุ่ม แต่สุดท้ายกิจการล้มเหลว เพราะเขาโกรธง่ายจนไล่ลูกน้องเก่งๆออกไปหมด เขารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รอบตัวไม่เหลือใคร ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาไม่มีธรรมะ ธรรมะแปลว่าการข่มใจ ไม่ใช่การกดขี่ ไม่ใช่การฝืนทนอย่างอึดอัด แต่คือการรู้จักห้ามใจตัวเอง ในเวลาที่อารมณ์พร้อมพาไปผิดทาง เหมือนคนขี่ม้า ถ้าไม่มีบังเหียน ต่อให้เก่งแค่ไหนก็อาจพาม้าพุ่งตกเหว ในยุคนี้ที่ใครๆก็เน้นให้ฟังเสียงหัวใจ จนลืมว่าหัวใจเองก็หลอกเราได้ ธรรมะจึงไม่ใช่แค่คุณธรรมของคนดี แต่คือเบรกที่ทำให้เราไม่ตกเหวตอนที่ชีวิตวิ่งเร็วเกินไป ลองนึกถึงรถยนต์ที่แรงม้าเยอะมาก แต่ไม่มีเบรก ต่อให้ไปเร็วก็มีแต่รอวันพัง คนที่มีพลัง มีโอกาส มีความฝัน แต่ไม่มีธรรมะ ก็เหมือนรถคันนั้นจะพาไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าสุดท้ายไม่มีอะไรหยุดใจตัวเองได้เลย ธรรมะทำให้คนธรรมดาไม่ล้ม ธรรมะทำให้คนเก่งไม่หลง ธรรมะคือการรู้เท่าทันใจตัวเอง แล้วเลือกที่จะไม่ทำในเวลาที่ใจอยากทำสุดๆ ใจที่อยากตอบโต้ทันที แต่เลือกนิ่ง ใจที่อยากครอบครอง แต่เลือกปล่อย ใจที่อยากโวยวาย แต่เลือกฟัง นั่นคือพลังของธรรมะที่ไม่ต้องประกาศแต่มีน้ำหนัก เคยไหม โกรธใครมาก อยากพูดแรงๆสาดใส่เต็มที่ แต่สุดท้ายเลือกเงียบ แล้วเวลาผ่านไป เรากลับรู้สึกดีที่ไม่พูดไป นั่นแหละธรรมะ มันช่วยเราป้องกันคำพูดที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง มันทำให้เราเป็นคนที่เลือกได้ ไม่ใช่ถูกลากไปตามอารมณ์ ในทางธรรม ธรรมะคืออาวุธเงียบของผู้ชนะ ใครที่เอาชนะคนอื่นได้ นั่นแค่ครึ่งหนึ่ง แต่ใครที่เอาชนะใจตัวเองได้ นั่นแหละของจริง การที่พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่เพราะชนะใคร แต่เพราะชนะใจตนเอง ธรรมะจึงไม่ใช่แค่เครื่องประดับของคนดี แต่คือรากฐานของการมีอิสรภาพภายในที่แท้จริง อิสระที่แท้จริงไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ แต่อยู่ในจุดที่ใจเราสงบแม้จะมีสิ่งยั่วยุอยู่รอบตัว เหมือนดอกบัวในน้ำเน่าที่ไม่ยอมให้ความเน่าเปื้อนมาแปดเปื้อนใจของมัน การข่มใจไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการถอยหนึ่งก้าวเพื่อดูให้ชัดว่าอะไรคือผลที่ตามมา แล้วเลือกทางที่ไม่ทำร้ายใจเราในระยะยาว ยิ่งคนยุคนี้ที่ต้องอยู่กับความเร่งรีบ โซเชียลที่สะกิดอารมณ์ตลอดเวลา ยิ่งต้องมีธรรมะไว้เป็นเกราะในใจ ไม่งั้นก็มีแต่จะหมดแรงโดยไม่รู้ตัว ธรรมะจึงเป็นเหมือนหินทับกระดาษในวันที่ลมพัดแรง ใจที่ไม่มีน้ำหนักย่อมปลิวไปตามทุกกระแส แต่ใจที่มีธรรมะจะหนักแน่นไม่ว่าจะโดนปั่นแค่ไหน ใครที่มีธรรมะจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ จะไม่หลุดจากแกนของตัวเองง่ายๆ จะไม่วูบตามคำชมหรือจมตามคำด่า เพราะเขาเลือกแล้วที่จะอยู่เหนือ ไม่ใช่อยู่ใต้ความรู้สึกชั่ววูบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในโลกยุคนี้ แต่ก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ขอแค่เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ ฝึกอดทน ฝึกเงียบ ฝึกเลือกฝืนใจในเวลาที่มันอยากพุ่งไปผิดทาง แล้วธรรมะจะค่อยๆกลายเป็นเพื่อนสนิทของเรา เป็นหลังพิงในวันที่ใจอ่อนแอ ธรรมะไม่ใช่แค่ข้อธรรมในตำรา แต่มันคือการฝึกจริง ใช้จริง และเอาตัวรอดได้จริง ใครที่มีธรรมะอยู่ในใจจะไม่ล้มง่าย ไม่ว่าชีวิตจะโหมกระหน่ำแค่ไหน เพราะเขารู้จักข่มใจ ไม่ใช่เพื่อละทิ้ง แต่เพื่อยืนอยู่ได้โดยไม่ต้องพัง ฆราวาสธรรมข้อที่3คือ ขันติ ความอดทนที่ไม่ใช่แค่ทน แต่คือพลังของคนที่ไปได้ไกลที่สุด เคยไหมอยู่ในวันที่เหนื่อยจนไม่รู้จะเดินต่อยังไง แล้วอยู่ๆมีเสียงในใจแว่วขึ้นมาว่า อดทนอีกนิด เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นั่นแหละคือเสียงของขันติ ที่คอยค้ำจุนใจเราไว้ในวันที่ทุกอย่างรอบตัวพังหมด ขันติไม่ได้หมายถึงการกัดฟันทนแล้วน้ำตาไหล แต่หมายถึงใจที่เข้าใจว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน และยอมอยู่กับความไม่สะดวก ความเจ็บปวด ความยากลำบาก โดยไม่เร่งให้มันหายไปก่อนที่มันควรจะจบ ถ้าสัจจะคือรากธรรมะคือเบรก ขันติก็คือเครื่องยนต์ที่ทำให้เราไปต่อแม้เส้นทางจะยาก ลองนึกถึงนักเดินทางที่ต้องลุยป่าหลายวันโดยไม่มีทางลัด ไม่ว่ารองเท้าจะกัด อาหารจะหมด เส้นทางจะชัน เขาไม่มีทางอื่นนอกจากเดินต่อ ไม่ใช่เพราะไม่เหนื่อย แต่เพราะเขารู้ว่าปลายทางมีจริง ขันติคือเชื้อเพลิงเงียบๆแบบนั้น มันไม่ส่งเสียง แต่มันพาเราไปถึงเป้าหมายในวันที่แทบไม่เหลือแรง ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องสำเร็จตอนนี้ ต้องเห็นผลทันที ขันติกลายเป็นของแปลก คนที่เดินช้าเพราะมั่นคง มักถูกมองว่าเฉย แต่สิ่งที่หลายคนลืมไปก็คือ คนที่รีบถึงก่อนบางทีก็ล้มก่อน เพราะไม่ได้สร้างฐานให้ตัวเองพอจะยืนอยู่ได้จริง ขันติจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่มันคือความลึกของใจ ที่ยอมให้บางอย่างใช้เวลาโดยไม่รีบเร่ง บางคนปลูกต้นไม้ เห็นว่ายังไม่ออกดอกในเดือนแรก ก็ดึงรากมันขึ้นมาดูว่าโตแค่ไหน แล้วสุดท้ายมันก็ตาย เพราะขาดขันติ ชีวิตก็เหมือนกัน บางอย่างต้องใช้เวลาให้งอก บางอย่างต้องรอให้เข้าใจ และบางอย่างต้องอดทนต่อความไม่แน่นอนอย่างสงบ ถึงจะไปถึงจุดที่ควรเป็น ขันติยังเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ล้มเลิกกลางคัน แม้จะผิดหวังบ่อยๆ แม้จะเจออุปสรรคไม่รู้จบ เหมือนคนที่เจาะหินด้วยหยดน้ำ ช่วงแรกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อผ่านไปนานพอ ทุกหยดจะรวมกันกลายเป็นรอยร้าว แล้วในที่สุดหินก็แตก ใครก็ตามที่มีขันติจะไม่ตัดสินผลลัพธ์จากความรู้สึกชั่วขณะ แต่จะมองให้ไกลกว่านั้น มองทะลุความเจ็บตอนนี้ เพื่อเห็นว่ามันจะพาไปสู่สิ่งดีอะไรในวันหน้า ขันติจึงเป็นความกล้าชนิดหนึ่งที่เงียบที่สุด แต่มีกำลังมากที่สุด อย่าคิดว่าขันติเป็นของคนอ่อนแอ จริงๆ แล้วคนที่อดทนได้ คือคนที่ใจแข็งแกร่งที่สุดต่างหาก เพราะมันง่ายกว่าที่จะโกรธแล้วเลิก มันง่ายกว่าที่จะเจ็บแล้วถอย แต่มันยากมากที่จะยังยิ้มได้ในวันที่น้ำตาแทบไหล และขันติไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเสมอไป บางทีแค่อดทนต่อคำพูดใครบางคน ที่ทำร้ายเราโดยไม่ตอบโต้ แค่อดทนต่อความหิวในเวลาที่รู้ว่าต้องรออีกนิด แค่อดทนต่อความอยากในวันที่ไม่มี ไม่ใช่เพราะห้ามใจไม่ได้ แต่เพราะเลือกแล้วว่ายังไม่ใช่เวลา เหล่านี้ล้วนเป็นการฝึกขันติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ขันติโดยเฉพาะในการถูกล่วงเกิน เป็นตบะอย่างยิ่ง ใจที่ถูกกระทบแล้วไม่สถานเหมือนผิวน้ำที่มีคลื่น แต่ยังคงนิ่งได้ ย่อมแข็งแกร่งกว่าหินที่ถูกกระแทกแล้วแตกเสมอ คนที่มีขันติอยู่ในใจ คือคนที่ไม่รีบเอาชนะใคร แต่จะชนะทุกอย่างในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่เพราะมีพลังมากที่สุด แต่เพราะมีความมั่นคงลึกที่สุด ในโลกที่ใครๆก็เร่งให้ไปเร็วให้ถึงเป้า ขันติคือเสียงที่บอกให้หยุดพักหายใจ แล้วเดินต่อด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความพยายามแบบฝืนๆ แต่คือความพยายามที่รู้จังหวะ ช้าได้แต่ไม่หยุด ใครที่ฝึกขันติจนเป็นนิสัย จะไม่กลัววันที่เหนื่อย จะไม่ท้อกับความล้มเหลว จะไม่หลงกับความสำเร็จเร็วๆ เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างมีวาระของมัน และคนที่ไปได้ไกลที่สุด ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่ไม่หยุดเดิน ขันติจึงไม่ใช่แค่ข้อธรรม แต่คือความสามารถอยู่กับปัจจุบันที่ยาก โดยไม่สิ้นหวังกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และไม่ท้อกับอดีตที่เคยเจ็บ ฆราวาสธรรมข้อที่ 4 คือ จาคะ การเสียสละที่ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการปลดปล่อยตัวเองให้เบากว่าเดิม เคยรู้สึกไหมว่าเราเหนื่อยไม่ใช่เพราะชีวิตหนัก แต่เพราะใจเรายึดทุกอย่างไว้แน่นเกินไป หลายคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่มี แต่เพราะไม่ยอมปล่อย ทั้งที่บางสิ่งไม่มีคุณค่ากับชีวิตอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนคนที่เดินทางไกล แต่ยังสะพายกระเป๋าหนักๆไว้ โดยไม่รู้ว่าถ้าแค่ยอมวางลง ก้าวขาจะเบากว่านี้อีกเยอะ จาคะแปลว่าการเสียสละ แต่ไม่ใช่แค่สละของสิ่งของ เงินทอง หรือเวลาที่เรามี แต่คือการสละความยึดมั่นในใจต่างหากที่ลึกกว่า จาคะไม่ใช่แค่ให้ใครบางอย่างแล้วจบ แต่คือการปล่อยของที่เรายึดไว้ จนมันกลายเป็นพันธนาการของตัวเอง คนที่เสียสละได้ในความหมายนี้ ไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่กลับได้สิ่งที่มีค่ากว่าคืนมา นั่นคือความเป็นอิสระ นึกถึงลูกโป่งที่ถูกมัดไว้กับก้อนอิฐ ต่อให้ลมในลูกโป่งมีมากแค่ไหน มันก็ไม่มีวันลอยขึ้นไปได้ ถ้าไม่ยอมตัดเชือก จาคะก็คือการตัดเชือกเส้นนั้น เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตจะเบาได้แค่ไหน จนกว่าเราจะยอมวางของบางอย่างลง ของบางอย่างไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่คือความคับแค้น ความอยากเอาชนะ ความไม่ยอมให้อภัย ความยึดติดในความถูกต้องของตัวเอง หรือแม้แต่ความคิดที่ว่า ชีวิตต้องเป็นแบบที่ฉันต้องการเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ไม่มีน้ำหนักเป็นกิโล แต่หนักเป็นตันในใจคน คนที่ไม่มีจาคะคือคนที่เดินอยู่แต่ไม่เคยไปไหน เพราะแบกอดีตไว้เต็มหลัง เดินทีไรเจ็บทุกที แล้วก็โทษว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ทั้งที่สิ่งที่ทำให้เจ็บคือตัวเองที่ไม่ยอมปล่อย ในยุคนี้ที่ทุกอย่างเน้นสะสม สะสมเงิน สะสมชื่อเสียง สะสมความสำเร็จ จาคะคือสิ่งที่ทำให้เรายังมีพื้นที่ว่างให้หายใจ ในโลกที่อัดแน่นไปด้วยแรงกดดันจากทุกทิศ จาคะไม่ใช่เรื่องของคนดีเท่านั้น แต่คือเครื่องมือของคนฉลาด คนที่รู้ว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่สุข ถ้าใจยังติดมากเกินไป ใครที่เคยปล่อยของบางอย่างออกจากใจจะเข้าใจทันที ว่าความเบานั้นมันสุขแค่ไหน มันเหมือนคนที่ว่ายน้ำแล้วปล่อยมือจากของหนักใต้ผิวน้ำ แล้วลอยขึ้นสู่ผิวน้ำทันที โดยไม่ต้องพยายาม มันเหมือนการหายใจครั้งแรก หลังจากจมอยู่ใต้น้ำมานานแสนนาน บางคนบอกว่าเสียสละทำให้เราเสียเปรียบ แต่จริงๆแล้ว คนที่เสียสละได้คือคนที่ไม่ต้องแข่งกับใครอีก เพราะเขารู้แล้วว่าอะไรสำคัญจริงๆต่อชีวิต จาคะยังทำให้เรามีพื้นที่ให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตได้จริง เพราะถ้ายังจับแน่นในสิ่งเดิม เราจะไม่มีมือพอจะรับสิ่งใหม่ ยิ่งในความสัมพันธ์ บางครั้งต้องกล้าเสียสละความถูกของตัวเอง เพื่อรักษาความเข้าใจ ต้องกล้าปล่อยบางคนให้ไปในทางที่เขาเลือก เพื่อไม่ให้เราทั้งคู่เจ็บกว่าเดิม พระพุทธเจ้าทรงมีจาคะอย่างสูงสุด เพราะแม้แต่สุขในฐานะเจ้าชายก็ทรงสละ แม้แต่ความสบายของวิมุตติในตอนที่ตรัสรู้ ก็ทรงยอมออกโปรดสัตว์ แม้แต่ในวาระสุดท้ายก็ยังทรงแสดงธรรม ไม่หวงแม้แต่วินาทีของชีวิต จาคะจึงเป็นจุดสุดยอดของใจที่เติบโต มันไม่ใช่การลดทอนตัวเอง แต่คือการปล่อยสิ่งที่เกินจำเป็น เพื่อรักษาสิ่งที่มีค่าจริงๆไว้ให้แน่นขึ้น ใครก็ตามที่ยิ่งให้ ยิ่งปล่อย ยิ่งไม่ยึด ยิ่งมีความสุขอย่างที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใดจากภายนอกเลย บางครั้งชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราสะสม แต่จากสิ่งที่เรายอมวาง ยิ่งวางได้มากเท่าไหร่ ใจก็เบาเท่านั้น คนที่มีจาคะจึงไม่ใช่คนที่จน แต่เป็นคนที่พอ พอที่จะรู้ว่าอะไรควรวาง อะไรควรเก็บ พอที่จะไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร เพราะเขารู้แล้วว่าใจที่เบาคือของขวัญที่มีค่ากว่าสิ่งไหนในโลก ฆราวาสธรรม4ไม่ใช่เพียงหลักธรรมที่ควรจำ แต่คือทักษะการมีชีวิตที่ล้ำค่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวน คนที่ฝึกสี่ข้อนี้ได้ จะมีรากลึกพอจะยืนหยัดท่ามกลางพายุ มีพลังพอจะสร้างฝันโดยไม่ถูกพัดหาย และมีใจเบาพอจะยิ้มได้แม้โลกยังไม่นิ่ง สัจจะจะทำให้เราไว้ใจตัวเอง ธรรมะจะป้องกันไม่ให้เราทำลายตัวเอง ขันติจะผลักดันให้เราไม่ล้มกลางทาง และจาคะจะปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำสอนที่อยู่บนหิ้ง แต่มันคือเครื่องมือที่อยู่ในมือของทุกคนเสมอ ขอแค่กล้าเริ่มใช้ แล้วเราจะรู้ว่าการอยู่รอดในโลกนี้ ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือเรื่องของธรรมะที่ใช้ได้จริง สาธุ